สวัสดีตอน5ทุ่มค่ะ พี่แป้งชมได้ชุดลายทาง Beetlejuice แล้วนะคะ ใครอยากได้ฟังคลิปนี้เลย บอกเลยนะคะว่าเป็นชุดตัวละครเอกของหนังเรื่องนี้ไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือชุดลายพรางผี Beetlejuice นั่นเองเขาแจกเพียงแค่ 16,000 ชิ้นค่ะน้องๆรีบเลยนะและคลิปนี้นะคะพี่แป้งชมจะสอนน้องๆนะคะ ไปรับเหรียญดำนะคะ หากใครมีเหรียญเขียวแล้วบอกเลยว่าสบายมากเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเราไปดู quest กันค่ะน้องๆกด UGC นะคะแล้วกดคำว่าเคลมตรงนี้นะคะน้องๆจะเห็นว่าต้องใช้เหรียญสีเขียวนะคะ ที่เราเก็บภายใน map นี้เนี่ยทั้งหมด 10,000 เหรียญซึ่งพี่แป้งชมสอนน้องๆไปล่วงหน้าแล้วนะคะ ว่าวิธีการเก็บเหรียญเขียวทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเก็บเหรียญดำ5เหรียญค่ะ ให้น้องๆเข้าประตูอีเวนต์สีเขียวตรงนี้มาได้เลยนะคะ จากนั้นให้หาประตูที่เป็นลูกตำรวจนะคะน้องๆจากนั้นก็เข้าไปได้เลย จากนั้นกด play นะคะทำการเล่นนะคะน้องๆแล้วพอเราเดินเข้ามาแล้วให้น้องๆมาตรงนี้นะคะ แล้วเข้ามาปั๊บหันหลังปุ๊บจะเจอเลย1เหรียญนะคะ แล้วให้น้องๆเนี่ยเล่นตามทางลูกศรเขาไปเรื่อยๆหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเป็นอยู่แล้วนะคะ เพราะเป็น map ที่แบบคนเล่นเยอะอะไรแบบนี้เนาะ จากนั้นเมื่อข้ามมาทางนี้นะคะ เหรียญจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะน้องๆก็ข้ามปีนไปเรื่อยๆ obby ไปเรื่อยๆแบบนี้เราจะได้เหรียญที่2มาแล้วค่ะ แล้วให้น้องๆนะคะ เล่นตามทางเขาไปเรื่อยๆนะคะหนีตำรวจเข้าช่องนี้มา จากนั้นจะลงมาที่ห้องน้ำนะคะ ให้น้องๆเดินมาที่ประตูห้องน้ำนะคะ ประตูที่3นะคะ แล้วน้องก็เก็บเหรียญ เปิดประตูที่2นะคะทำการขุดดินนะคะ ลงไปเรื่อยๆ เราจะไปเก็บเหรียญกันต่อนะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยตรงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะน้องๆน่าจะจำกันได้ ให้น้องๆนะคะ หลบหินอันใหญ่ๆให้ได้นะคะ มันจะมีที่ให้เราพักอยู่นะคะ ตรงนี้มันสำคัญค่ะ เพราะมันจะมีอีกเหรียญนึงให้น้องมาหลบฝั่งขวาด้วยนะคะ รอเขาหายไปแล้วก็มาหลบฝั่งซ้าย แล้วก็มา checkpoint ตรงนี้ก่อน จากนั้นเดินตามพี่แป้งมาได้เลยค่ะ เดินตรงมาเรื่อยๆก็โดดขึ้นมา แล้วก็ขึ้นสะพานมานะคะน้องๆแล้วก็ไปตามทางของหินได้เลยนะคะ หรือเดินตามพี่มาก็ได้ หินนะคะ มันจะมีลูกศรบอกอยู่ว่าเราจะต้องขึ้นไปตรงไหนนะคะ มันจะมีเพชรอยู่อันนึง แล้วให้น้องเดินเลี้ยวมา จะเจออีกเหรียญหนึ่งคือเหรียญที่4ตรงนี้แล้วก็กระโดดลงได้เลยค่ะ แล้วเราก็ขึ้นบันไดไปเหมือนเดิมเลยค่ะ เล่นไปเรื่อยจนกว่าจะเจอลิฟต์ตรงนี้นะคะ พอเราเจอลิฟต์ปั๊บนะให้น้องๆทำการนะคะเลี้ยวขวาจะเจออีก1เหรียญคือเหรียญที่5นั่นเอง พอได้5เหรียญปั๊บน้องๆกดออกเกมแล้วเข้า map นี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กดด้านซ้ายมือ UGC แล้วก็แลกของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าใช้เหรียญแค่10,000เหรียญนะคะ แล้วก็ใช้เหรียญดำแค่5เหรียญก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะ ใครที่ได้ของแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะ